ลาย ที เอช สิบเจ็ด แคปซูลมันกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด อ่ะ
คือสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยเราได้มีการช่วยผู้ป่วย
ค่ะ
จำนวนเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้มีการให้อุปการะกับเด็กที่ติดเชื้อ
เอช ไอวี
ที่ที่บ้านแกได้ นะฮะ
ก็คือสุขภาพของเด็กเหล่านั้นก็จะดีขึ้น
ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น ผิวสวยหน้าใสอีกต่างหาก
อย่างตัวที่สารสกัดจากธรรมชาติทำไมถึงไปไปช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายได้
ครับ
หรือว่าการที่เราจะทานอาหารตรงนี้ให้เป็นยา
ครับ
อืม
เราไม่เคยมีการศึกษาว่าอาหารกินเข้าไปแล้วมันไปทำงานลึกซึ้งยังไงกับร่างกาย
เราไม่เคยรู้เลย
นะ ใช่เพราะเราเรา
ก็กินกินเข้าไป
ก็กินกินกันเข้าไปเออมันก็อร่อยดีหรือไม่อร่อยก็แค่นั้นเอง
ค่ะ ก็กินไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันเข้าไปทำอะไรในร่างกาย
ครับ แต่ในลักษณะของนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่ามันมีสารอะไรอยู่แล้วเราก็รู้ว่าสารแต่ละตัวมันทำงานกับระบบภูมิต้านทาน
ค่ะ
เราก็รวบรวมคณะนักวิทยาศาสตร์จากหลายหลายสาขาวิชาการแม้กระทั่งนักภูมิคุ้มกันวิทยาเภสัชวิทยาชีววิทยาเราก็มาสร้างกลุ่มขึ้นมา
อืม อืมค่ะ
เพื่อจะศึกษาเรื่องนี้เจาะให้ลึกแล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรา
อืม
ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดอุตสาหกรรมสร้างงานแล้วก็ช่วยคนแล้วก็ส่งสินค้าไปต่างประเทศครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็คือทำทำให้รู้ว่าการที่เราจะทานสารสกัดจากธรรมชาติ หรือผลไม้ที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันอยู่จริงๆแล้วทานยังไงเพื่อให้แบบร่างกายของเรา
ครับ ครับ
มันมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ
และอย่างที่อาจารย์มีการวิจัยมาคือมีทั้งมังคุดมีฝรั่ง มีถั่วเหลือง มีงาดำมีบัวบกด้วยคือทำไมถึงต้องเป็นสารสกัดห้าชนิดนี้
ใช่ครับ จริงๆสารสกัดตัวอื่นก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าห้าชนิดนี้เรารู้จักมันดีแล้วก็อยู่ในวัฏจักรอาหารมาหลายชั่วคน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันปลอดภัยแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าวิธีการสกัดสารเหล่านี้สกัดอย่างไรพอสกัดมันออกมาแล้วเราก็ผสมกันผสมกันเข้าเพื่อจะไป
เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ใช่ครับใช่ครับเราอาจจะไปเอาพืชในป่ามาก็ได้แต่ในพืชในป่ามันไม่เคยผ่านการทดสอบ
ค่ะ
คนเคยกินมาอ่าครับมันอาจจะมีปัญหาในที่สุดก็ได้
คนก็จะไม่คุ้นเคย อืม
แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเราสกัดมาแล้วเอาแต่เอาเศษแต่ที่เป็นประโยชน์มาสกัดมาแล้วผสมกันเราก็ยังมีการทดสอบอีกว่าให้คนกินกับจำนวนเยอะๆแล้วมีปัญหาไหมนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับขณะนี้นะผู้ป่วยมะเร็งที่เราช่วยเข้ามาเนี่ยเขากินเก้าแคปซูลต่อวันมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหาเลย ถ้าจะผิดอะไรไหมถ้าหากว่าคุณคุณต้นอ้อบอกว่าเป็นภูมิแพ้
อืมค่ะ
ผมแพ้ให้กินแค่สองแคปซูลต่อวันกินไปตลอดชีวิตนี่แหละแล้วยังผิวสวยหน้าใสสร้างคอลลาเจนขึ้นมาในร่างกายชอบไม่ชอบ
อ๋อ
แล้วภูมิแพ้ก็หายโอเคไหม
สุขภาพก็ดีขึ้นอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้น จากที่เขาเคยกินเก้าแคปซูลสิบสองแคปซูลเขาไม่เป็นอะไรเลยสองแคปซูลไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณด้วย แล้วอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวฝรั่งก็มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วฉันกินเองได้ไหมฉันหาทานเองแล้วมันจะช่วยรักษาโรคที่ฉันเป็นอยู่ได้หรือเปล่า
ครับ ครับ คือมันก็จะช่วยได้บ้างแต่บางทีมันก็จะทำให้แย่ลง
สร้างภูมิต้านทาน อืมทำไมล่ะคะ
เมื่อกี้ผมบอกว่าสูตรสูตรหนึ่ง
ค่ะ
มันไปเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยป้องกันโรคได้อีกสูตรสูตรหนึ่งก็
อืม
จากสี่ห้าพืชห้าตัวนี้เหมือนกัน
อืม
แต่มันไปลดภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปกิน
อืม
พืชไหนเท่าไหร่ล่ะกินเท่าไหร่ถึงจะได้สูตรที่เราต้องการล่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณในการที่เราจะทานเข้าไปด้วย
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็วิธีการผสมด้วยทำอย่างไรถึงจะเสริมประสิทธิภาพที่บอกหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นสี่เนี่ย นะฮะต้องมีสัดส่วนของมันด้วย
อืม อ
และนี่คือืศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์ซึ่งฝรั่งเรียกว่า
ม
synergism นะฮะตรงนี้ตำราไม่มี
อืม
เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรามีประสบการณ์ในห้องแลบของพวกเรากันเอง
อาจารย์คะอย่างนี้คือในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วอย่างนี้เราควรจะดูแลเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรายังไงให้ให้สมดุลนะคะ
ครับ ครับเอาอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรามีสองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ด
ค่ะ
กองทัพที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ค่ะ
จำนวนมากเหลือเกิน
ค่ะ
แล้วเขาสื่อกันด้วยปฏิกิริยาชีวเคมีซึ่งรวดเร็วมาก
ค่ะ
เมื่อสื่อกันด้วยรวดเร็วของกองทัพที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันก็สร้างขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ
นะครับอย่างรวดืเร็ว
มค่ะ
แล้ว เม็ดเลือดขาวเหล่านี้มันแบ่งตามชนิดของมันนะฮะ ประการแรกเดียวคือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เจอเชื้อปั๊บมันฆ่าเลย
ค่ะ
นะเจอสิ่งแปลกปลอมมันมาจัดการเลยกลุ่มที่สองมันก็คือสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อนแล้วจึงจัดการทีหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สามเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่สามมันไม่มีหน้าที่โดยตรงมันไม่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้โดยตรง แต่มันเป็นตัวที่ทำหน้าที่ส่งสื่อสัญญาณให้ชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สองทำหน้าที่นั้นๆ ตัวนี้เขาเรียกเม็ดเลือดขาวตัวช่วยฝรั่งเขาเรียกว่า T helper cell
อืม ค่ะอืมค่ะ
นะครับ ทีนี้ เราก็ทำงานกับเม็ดเลือดขาว T helper cell นี่แหละ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สี่ตัว
ค่ะ
T helper หนึ่ง T helper สอง T helper สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator สี่ตัวเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาทั่วโลกให้ความสนใจว่าเราต้องรู้จักมันแล้วก็รู้จัก balance มัน ถ้าเรา balance มัน
ก็คือต้องทำให้มันสมดุล
อ่าครับเราก็จะดูแลได้หมดเลยแล้วนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเรา ด้วยความที่เรารู้น้อยนะต้องถ่อมตัวนิดหน่อยแต่เรามารวมกันเราก็เลยรู้มากนะครับ
ค่ะ ก็คือจากหลากหลายแขนงปุ๊บเนี่ยมาวิจัย
ใช่ครับ เราก็มาตั้งหลักที่ว่าเออเราจะสร้างภูมิคุ้มกันเหล่านี้ให้สมดุลได้ยังไงจากพืชพันธุ์ธรรมชาติที่บ้านเราส่วนผมก็มีประสบการณ์จากมังคุดสามสิบแปดปีคนอื่นก็มีประสบการณ์ตัวอื่นๆเข้ามาแล้วก็มาสกัดเอามันออกมาจากพืชพันธุ์ธัญญาหารบ้านเราแล้วก็ใช้หลักการที่ว่าสิ่งที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยสกัดเอาตัวสำคัญออกมามาผสมกันมันก็ควรจะปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ให้คนกินเข้าไป
ค่ะ
อาสาสมัคร หลังจากที่อย.ก็อนุญาตแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูว่าเม็ดเลือดขาวที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
T helper หนึ่ง T helper สองตัวไหนมันมากไปเราดึงมันลงมาได้ไหม
อืม
นะตัวไหนที่น้อยไปเราสร้างมันขึ้นไปได้ไหม
ค่ะ
งานวิจัยเหล่านี้ก็ทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่